สวัสดีครับ อุดรธานีทีวี วันนี้ก็มาพบกับ FC อีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้อุดรธานีทีวีนะครับ ยังไงก็ ฝาก FC ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราทำงานได้ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เราก็จะนำภาพบรรยากาศนะครับ ซึ่งทางแอดมินได้ไปที่วัดป่าสว่างธรรมนะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่นักร้องคุณสิริพรอำไพพงศ์นะครับเพิ่นได้มาสร้างแล้วก็มีศรัทธาญาติโยมไปเที่ยวชมไปร่วมทำบุญมากมายนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งแอดมินได้นำมาฝากแฟนๆนะครับเผื่อมีโอกาสก็เดินทางไปไหว้สักการะได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งแอดมินได้เป็นถ่ายภาพมานะครับ ก็เป็นวัดที่สวยงามมากนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้แฟนๆ FC ได้ที่สนใจก็เดินทางไปไหว้สักกราบสักการะได้นะครับ ก็ให้ชมภาพบรรยากาศไปซะก่อนนะครับ ครับนี่ก็คุณสิริพรนะครับแอดมินก็ได้ไปขออนุญาตถ่ายรูปกับคุณสิริพรนะครับเพิ่นก็มาประจำอยู่ที่วัดป่าสว่างธรรมนี่แหละครับ ครับก็ได้ชมภาพบรรยากาศวัดป่าสว่างธรรมนะครับ ครับวันนี้ก็มีเลขมงคลสำหรับฮานอยมาฝากแฟนๆ FC ที่เรียกร้องมานะครับ ก็ขอให้ใช้สติและปัญญาพิจารณานะครับ เป็นตัวเลขมงคลนะครับ ก็ประกอบด้วยตัวที่1นะครับ 4 8 4 8 ชุดที่2นะครับ 5 7 5 7 ครับชุดที่3นะครับ 9 3 9 3 ชุดที่ 4 นะครับ 6 8 6 8 ครับชุดต่อไปนะครับ 1 7 1 7 ครับชุดต่อไปนะครับ 5 1 5 1 3 8 3 8 0 6 0 6 8 9 8 9 และ 70 ครับ 70 ครับ ก็เป็นตัวเลขมงคล 10 ชุดนะครับ ฝากไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับครับก็ให้ชมภาพของเหรียญหลวงปู่พิบูลที่ของ ดอนปู่ตานะครับใคร สนใจก็ ติดต่อมาทาง ไลน์ได้นะครับ ก็ร่วมทำบุญกับทางดอนปู่ตานะครับ ก็เป็นเหรียญหลวงปู่พิบูลนะครับสร้างไว้ปี 59 นะครับ 2559 นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่ น่าที่ FC น่าจะเก็บไว้บูชาแล้วก็ให้คุ้มครองในการเดินทางไปมานะครับ ครับก็คงจะ พบปะกันเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ ในชุด ข้อมูลวันนี้นะครับ มีอะไรก็ติดตามอยู่ใน YouTube อุดรธานีทีวีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ทีมงานเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ได้ติดตามอุดรธานีทีวีนะครับ หวังว่า คงจะ มีความสุขกับ ข้อมูลที่ได้นำเสนอในวันนี้นะครับ ครับก็ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ